เชลซีถึงช่วงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงอีกครั้งนะครับและเป็นอีกครั้งที่พวกเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือหน้าใหม่ที่จะเข้ามาทำทีมในซีซั่นหน้า ชื่อของเอ็นโซ มาเรสกาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่คือกุนซือคนใหม่ของเชลซีในฤดูกาลหน้าครับพร้อมกับการทำสัญญาระยะยาวเพื่อวางรากฐาน เพื่อกอบกู้ความสำเร็จกลับมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้ง แน่นอนการพาเลสเตอร์กลับขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งเปรียบเสมือนโบนัสก้อนโตที่เขาควรได้รับเครดิตครับแต่นั่นมันเพียงพอต่อการโยกย้ายมาทำงานกับเชลซีหรือไม่เอ็นโซ มาเรสกาคือใครดีกรีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างขอบสนาม INSIDE ในวันนี้จะพาไปรู้จักกับผู้ชายคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นครับก่อนอื่นขอเท้าความก่อนครับตั้งแต่มาเรสกาสมัยเป็นนักเตะเพื่อที่จะได้รู้โปรไฟล์ของเขาว่าเคยผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งต้องบอกว่านี่คือนักเตะจอพเนจรอย่างแท้จริงอีกหนึ่งรายเลยเลยครับมาเรสกาเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของกายารีในบ้านเกิดจากอิตาลีก่อนมาเดบิวต์ฟุตบอลทีมชุดใหญ่ครั้งแรกกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนทีมในอังกฤษเมื่อตอนอายุ 18 ปี การโยกย้ายมาเล่นในอังกฤษช่วงแรกเขาเผชิญกับปัญหาพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาษา แต่กระนั้นเองเขาก็ใช้เวลาไม่นานในการปรับตัวนะครับก่อนที่จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น จากนั้นในช่วงปี 2020 มาเรสกาได้กลับมาที่อิตาลีอีกครั้ง พร้อมลงเล่นกับทีมใหญ่อย่างยูเวนตุสภายหลังดีลข้อตกลงสำเร็จลุล่วงด้วยค่าตัว 4.5 ล้านปอนด์ด้วยกัน หลังจากนั้นมินิซีรีส์ย่อมๆในการย้ายทีมเริ่มเกิดขึ้นครับ มาเรสกาลงเล่นกับยูเวนตุสไปทั้งหมด 58 เกม ระหว่างนั้นก็มีการถูกปล่อยยืมตัวไปด้วยนะครับให้กับโบโลญญาและก็ปิอาเซนซ่ายืมตัว ส่วนกับดีลที่ปล่อยไปให้กับฟิออเรนติน่าในช่วงปี 2004 นั้นยูเวนตุสยังคงถือสิทธิ์ครึ่งหนึ่งของตัวนักเตะอยู่ซัมเมอร์ 2015 มาเรสกาได้ย้ายไปร่วมทัพเซบีย่าทีมในลาลิกาสเปนนะครับซึ่งนี่เป็นสโมสรที่เขาอยู่ด้วยนานที่สุดและลงสนามมากที่สุดด้วย นอกจากนั้นยังเป็นทีมที่เขาประสบความสำเร็จมากที่สุดด้วยเช่นกันครับทั้งแชมป์ยูฟ่าคัพ2สมัยโกปาเดเร1ครั้งซุปเปอร์โกปา1ครั้งและก็ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ2สมัย จากนั้นที่ประจรลงเท้าครับ2ปีครั้งย้ายทีมแทบตลอดครับไล่มาตั้งแต่ปี 2009 ย้ายไปร่วมทัพโอลิมเปียกอสต่อด้วยมาลาก้าก่อนกลับไปบ้านเกิดในอิตาลีกับซานโดเรียปาเลโมและปิดฉากอาชีพการค้าแข่งกับเวโรนาในปี 2017 19 ปีในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ 11 สโมสรที่เขารับใช้พร้อมกับการได้ร่วมงานกับโค้ชชื่อดังโค้ชมากประสบการณ์หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์โล อันเชลอตติ มาเชโล ลิปปี้ ฮวนเด ลามอส หลังประกาศแขวนสตั๊ดไปไม่นานครับมาเรสกามุ่งมั่นในเส้นทางงานโค้ชต่อทันทีหนึ่งในแรงผลักดันของเขาคือมาริโอ เปเยกินีอดีตเจ้านายที่มาลาก้าครับที่เขายกย่องว่านี่คือคุณพ่อของเขาในเรื่องของฟุตบอลเลยทีเดียว จุดเริ่มต้นของเขาในการได้เป็นผู้ช่วยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ที่อาร์สโคลีนะครับไปเป็นมือขวาให้กับฟูโย ฟิโอรินก่อนที่จะกลับไปรับงานในบทบาทเดียวกันกับเซบีย่าร่วมงานกับวิเซนโซ มอนเตล่าพร้อมกับรับบทบาทโค้ชเทคนิคของสโมสรในช่วงเวลาสั้นๆ จากนั้นชีวิตด้านกุนซือก็พัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเปเยกินี่อีกครั้งในฐานะผู้ช่วยที่เวสต์แฮมซึ่งทำงานได้อยู่ราวปีครึ่งครับก่อนโดดไปรับงานแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฐานะกุนซือทีมชุดU23 ปี จุดนี้เองครับทำให้เราเริ่มเห็นแววการทำทีมของเขาแล้วว่าระบบ 4-2-3-1 คือสิ่งที่เขาชื่นชอบมากที่สุด ทีมในชุดนั้นนะครับที่มาเรสกาคุมทัพซิตี้เนี่ยมีนักเตะหลายๆคนที่เติบโตขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเฟลิกซ์เอมเมซ่าโคพาเมอร์หรือโรเมโอลาเวีย จุดเด่นของทีมนั้นเนี่ยมาเรสกาทำทีมเกมรุกที่จัดจ้านมากครับ 28 เกมในฐานะกุนซือของเขาพาทีมซัดไปถึง 91 ประตูด้วยกัน เรียกได้ว่าเกมไหนที่ซัดประตูคู่แข่ง 5-6 ตูเนี่ยกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยนะครับก่อนที่จะลงเอยด้วยความสำเร็จคว้าแชมป์มาครอง หลังจากที่ฝึกวิชาจนเริ่มแก่งกล้าแล้วครับมาเรสกากระโดดไปรับงานคุมทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวครั้งแรกกับปาม่าซึ่งตอนนั้นเป็นทีมในเซเรียบีอิตาลีเมื่อช่วงปี 2021 แต่ว่าผลงานต้องยอมรับครับว่าไม่สวยงามเท่าไหร่นัก 14 เกมชนะเพียง 4 ที่เหลือคือเสมอ 5 และแพ้ 5 เกม ส่งผลให้เขาอยู่กับทีมเพียงแค่ 4 เดือนนะครับแล้วก็มีการแยกย้ายหลังจากนั้น ซึ่งมาเรสกาก็ว่างงานไม่นานนะครับหลังจากที่แยกทางกับปาม่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ชักชวนให้มาเป็นผู้ช่วยเพื่อต่อเติมความสำเร็จให้กับแมนซิตี้ชุดใหญ่เพราะด้วยความคุ้นเคยกับทีมและเคยร่วมงานกับเด็กดาวรุ่งบางคนมาแล้วมาเรสกาเปรียบเสมือนมันสมองที่ช่วยเติมเต็มเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการสอยทริปเปิลแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้วมาครองจนกระทั่งมาถึงช่วงซัมเมอร์ 2023 ครับความท้าทายครั้งใหม่ของมาเรสกาก็เกิดขึ้นเมื่อได้รับข้อเสนอจากเลสเตอร์ซิตี้กับภารกิจครั้งใหญ่ในการพาทีมกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งแน่นอนว่านี่คือบทพิสูจน์ตัวเองครั้งใหญ่ที่เขาได้รับนะครับในการเติบโตในอาชีพเส้นทางสายนี้เขาจริงจังและก็มุ่งมั่นในการเป็นโค้ชมากๆนะครับมาเรสกาจบ pro license เมื่อปี 2019 พร้อมกับวิทยานิพนธ์ที่เขาตั้งชื่อว่าฟุตบอลและหมากรุกซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการรับมือและจัดการของเขาที่จะต้องปรับแก้ไขสถานการณ์ไปตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นด้วยวิธีที่แตกต่างกันออกไปตัดภาพกลับมาที่เลสเตอร์ครับโจทย์เดียวที่เขาได้รับคือการเลื่อนชั้นเพียงสถานเดียวซึ่งตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นทีมของมาเรสกาเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งมาตลอดนะครับเพราะด้วยคุณภาพของผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นคีแลนดิวส์บิลลี่ฮอลเจมส์จาสตินริคาโดเปเรล่าแฮร์รี่วิงส์หรือว่าเจวี่มาร์ดี้แม้จะมีช่วงวิกฤตผลงานลูดลงมานะครับจนร่วงจ่าฝูงแต่สุดท้ายด้วยคุณภาพของนักเตะและแท็กติกของมาเรสกาก็สามารถพาเลสเตอร์กลับมาสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้งพ่วงด้วยตำแหน่งแชมป์แชมเปี้ยนชิพในส่วนของแท็กติกมาเรสกาครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าเขายึดระบบ 4-2-3-1 หรือ 4-3-3 ตามความยืดหยุ่นในแต่ละเกมนะครับแต่ทว่าแบบแผนที่ชัดเจนคือแนวทางในการเล่นครับเกมรับการเซตบอลในแต่ละ play ผู้รักษาประตูจะขึ้นมามีส่วนร่วมด้วยนะครับเหมือนเป็นผู้เล่น outfield อีกหนึ่งคนที่มีส่วนร่วมกับเกมรับของทีมจนเป็นที่มาทำให้เม็ดเฮเมอร์เซนนายด่านของทีมเนี่ยมีอัตราการจ่ายบอลที่แม่นยำมากถึง 84.4% เลยทีเดียวส่วนการเซตเกมรุกครับมาเรสกาเลือกใช้ฟูลแบ็กเป็นอีกออปชั่นในการเปิดพื้นที่คู่แข่งขยับเข้ามาเล่นตรงกลางส่วนพื้นที่กลางสนามครับคู่มิดฟิลด์อย่างวิลฟรีดเอ็นดีดีกับแฮร์รี่วิงคอยประสานงานเล่นร่วมกับเซนเตอร์ฮาฟเพื่อป้องกันเกมโต้กลับของคู่แข่งหรือบางทีถ้าแบ็คขวาขยับเติมสูงนะครับก็จะขยับแบ็คซ้ายมาร่วมเล่นเป็นเซนเตอร์อีกหนึ่งคนซึ่งในแบบแผน invert fullback ริคาโดเปเรล่าคือส่วนสำคัญในแท็กติกนี้เลยครับจนกลายเป็นซีซั่นที่ยอดเยี่ยมของเขาครั้งหนึ่งมาเรสกาเคยพูดถึงความสำคัญของฟูลแบ็กรายนี้ไว้ว่า หนึ่งในเหตุผลที่เราพยายามดึงฟูลแบ็กเข้ามาเล่นด้านในคือเรื่องของเกมรับครับ เพราะในช่วงเวลาเดียวกันเราจะเสียบอลและมีผู้เล่น 5 คน นั่นก็คือกองหลัง 3 ราย และก็กองกลางตัวรับอีก 2 คนที่คอยป้องกันการเปลี่ยนเกมของคู่แข่ง มีสาเหตุหลายประการที่เรานำฟูลแบ็กเข้าไปเล่นด้านในเมื่อเราได้บอลแนวคิดมันคือการ overload เกมตรงกลาง และพยายามมีคนพิเศษอยู่ตรงนั้นเสมอ นี่เป็นคำพูดของมาเรสกาที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแท็กติกของเขานะครับ การขยับแบบนี้ครับทำให้ผู้เล่นในตำแหน่งหมายเลข 8 สามารถดันขึ้นสูงมากขึ้น เปิดเกมรุกได้มากกว่าเดิม มันเลยเป็นผลพลอยได้ทำให้ดิวส์บิลลี่ฮอลมีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับทำไปถึง 12 ประตูกับ 12 แอสซิสต์แถมได้นักเตะยอดเยี่ยมของแชมเปี้ยนชิพไปครองด้วย ส่วนเวลาเล่นเกมรับมาเรสกาจะปรับมาใช้ระบบ 4-4-2 คู่หน้าคอยยืนสูงบีบแดนบนของคู่แข่ง ส่วนตรงกลางใช้การบีบพื้นที่ให้ปีกด้านข้างขยับเข้าข้างในเพื่อ overload เกม ซึ่งนี่คือแท็กติกบางส่วนของมาเรสกานะครับที่เลือกใช้กับเลสเตอร์เป็นส่วนใหญ่ในซีซั่นที่ผ่านมา และแน่นอนว่าถ้าเขาย้ายมารับงานกับเชลซีจริงๆ ย่อมมีทางเลือกนักเตะที่ดีขึ้น คุณภาพที่สูงขึ้นกว่าเดิม แต่ผลลัพธ์มันจะออกมาแบบไหน คงต้องมาลุ้นกันอีกทีแล้วครับ และแน่นอนว่าเชลซีในซีซั่นหน้าย่อมเป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้รับความสนใจอย่างแน่นอน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะดีขึ้นหรือแย่ลงเวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีที่สุดนะครับและนี่คือขอบสนาม INSIDE ในวันนี้พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามขอบสนามไว้ด้วยครับ